เราจะมาทาคุซานิดาก่อนนะคะ
แป้งพับค่ะทุกคน
<laughs> ลงไม่ได้ โอ้ย โอเค ลงอะไรบ้าง
พอแล้วมั้ง โอ๊ยมันเยอะจัง หน้าผาก
เอามาแล้ว
<laughs> เพิ่นเขินพอเพิ่นบานละ
<laughs>
อ่ะแต่งหน้าเสร็จแล้วก็ทำการบ้านนะคะ พอแล้วค่ะ <laughs> สวยแล้วค่ะ เป๊ะเวอร์แล้วลูก โอ๊ย มันเยอะเกินอ่ะแพรไหม พอแล้วไม่ต้องแตะแล้วนะ มานี่มานี่แม่ทำให้ นะ โอ้ย เอา
จักรจี
โอ้ เอาพอแล้วทั้งนั้นอ่ะ